สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเก็บบักลิ้นฟ้าเนาะค่ะ เห็นหน่วยมันอยู่หลังบ้านวันนี้ย่างไปพ้อหาบักนาวเนาะ มันบ่มีหน่วยค่ะ ก็เลยไปพ้อบักต้นลิ้นฟ้า ก็เลยว่าสิเก็บมาให้ลูกค้ากินกับลาบเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเด้อค่ะว่ามันเป็นจั่งใดต้นบักลิ้นฟ้าอยู่หลังบ้าน อืม นี่ค่ะ พี่น้องต้นบักลิ้นฟ้า เราก็สิเก็บไปให้ลูกค้ากินกับลาบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันก่อนว่ามัน นี่ ค่ะ ก็สิมา ไปแล้วเนาะ โอ้บ่เคยเคยเก็บจักเทื่อพี่น้อง อิ๊ส เอ้ย มดแดงหลายๆค่ะ นี่ ได้มาแล้วค่ะ บักลิ้นฟ้า